ค่ะพี่น้องเป็นภาพตื่นตาตื่นใจอีหลีค่ะสำหรับคาราวานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ ที่นำโดยย่านุนะคะ แล้วก็บอสนกหมอลำเสียงวิหคค่ะ ได้นำคาราวานเสียงวิหคค่ะ เพื่อไปทำการแสดงที่งานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรค่ะ เพราะว่าเป็นงานกาชาดค่ะแล้วค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ได้คิวงานของเสียงวิหคพี่น้อง แล้วภาพบรรยากาศที่ยายสิทธิ์สินำมาเว้ามื้อนี้ค่ะ เป็นภาพเป็นบรรยากาศขณะที่ทีมงานหมอลำเสียงวิหคพี่น้องย่างต่อแถวย่างนำก้นกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคาราวานเลยพี่น้อง เพราะว่าต้องเดินแหวกกลุ่ม FC เข้าไป เพราะว่า รถจอดอยู่ไกลพี่น้อง แล้วภาพหรือว่าบรรยากาศที่น่ารักอบอุ่นของแฟนคลับ FC ข้างๆทางพี่น้อง ต่างเห็นหมอลำเสียงวิหคทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เอิ้นแฟนคลับของไผก็เอิ้นใส่ผู้นั้นล่ะพี่น้องค่ะอ๊ะอายอ๊ะอายบ่ว่าสิเป็นน้องดนธนาดลพระเอกโอ๊ตฉลองชัยน้องอ๊ะอายสกุณาพรทุกคนพี่น้องย่างเป็นกลุ่มเป็นคาราวานไปเป็นภาพเป็นบรรยากาศที่ตื่นตาตื่นใจอีหลีพี่น้องคะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ แล้วงานทุ่งศรีเมืองเมื่อคืนพี่น้อง คนเยอะมาก สิบอกว่าคนหลายแฮงสำหรับงานทุ่งศรีเมืองนะคะ ทุกคนก็สิรู้แล้วว่าเป็นงานกาชาดงานทุ่งศรีเมืองงานกาชาดที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรค่ะ แล้วงานนี้นะคะ ทุกๆปีก็สิมีคาราวานหรือว่าสิได้มีศิลปินดังๆที่เพิ่นได้คัดได้เค้นแล้วออกมาแล้วว่า แต่ละปีต้องมีหมอลำดังๆเข้าไปทำการแสดงของแต่ละมื้อแต่ละเว็นเพิ่นสิเปลี่ยนเปลี่ยนกันนะคะสับเปลี่ยนกันเพื่อไปให้ความสุขกับแฟนคลับ FC นะคะ พี่น้องงานนี้เป็นอีหยังที่ตื่นตาตื่นใจอ๊ะอายสกุณาพรคือ สวยแฮงเป็นสาวแฮงพี่น้องตัวน้อยๆย่างอันรวมกลุ่มไปน่ะเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ พี่น้องคะแล้วแฟนคลับ FC ตะโกนเข้ามาหาอ๊ะอายอ๊ะอายอ๊ะอายเป็นอีหยังที่น่ารักอบอุ่นมาก แล้วพ่อจะขึ้นทำการแสดงส่ำนั้นแหละพี่น้องคะคนนี่ให้ทิปบ่ว่าสิเป็นทางด้านพ่อจ๋าหรือน้องอายหรือศิลปินทุกคนพี่น้องน้องให้การต้อนรับแบบอบอุ่นมากๆ พี่น้องคะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะคืนน่ะแฟนคลับ FC ก็ต่างกับแบบเสียดายมากๆ เพราะว่างานนี้นะคะ เพิ่นเลิกเร็ว คือเป็นกฎของทางงานของเพิ่นน่ะล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นงานที่แสดงอยู่กลางใจเมืองเนาะค่ะ แล้วบ่ได้ บ่ได้แสดงเป็นลำเรื่องพี่น้อง มีแต่เต้ยลา คือเต้ยยาวๆ เต้ยยาวเลยนั่นแหละพี่น้อง ราชการเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ได้สั่งให้เลิกเร็วพี่น้อง เพราะว่าเป็นอีหยังที่แบบทำตามกฎตามระเบียบของเพิ่นนะคะ พี่น้องคะ คณะอื่นไปทำการแสดงก็แบบนี้คือกันนะคะ นี่แหละค่ะสำหรับความน่ารัก ความปังของเสียงวิหคพี่น้องคะ คืออะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงๆ สำหรับปีนี้นะคะ เสียงวิหคมาแรงมาก เป็นซอฟต์พาวเวอร์มากสำหรับเสียงวิหคนะคะ ของปีนี้เป็นอีหยังที่ตื่นตาตื่นใจ เป็นอะไรที่แปลกใหม่ แฟนคลับ FC หลากหลายพี่น้อง ตั้งแต่เข้าเบิ่งเสียงวิหคมาเป็นปีที่ ฤดูกาลปีที่ 5 เริ่มต้นจากเปิดฤดูกาลมาเท่าซุมื้อนี้ ไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนพี่น้องคะ คือคนหลายแฮง คนแน่นแฮงค่ะ การันตีถึงความปังของเสียงวิหคพี่น้อง ไม่มีอะไรมาหยุด ไม่มีอะไรมาทำให้แบบเราอะไม่รักเสียงวิหคได้เลย เพราะว่าศิลปินแต่ละคนเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ นะคะ แล้วมื้อคืนนี่ค่ะพี่น้อง แฟนคลับ FC บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องคะ บอกว่าสุดยอดมากเลย คนเก่งตัวนิดเดียว ความสามารถเยอะจริงๆ ว่าซั่นพี่น้อง สำหรับคนที่เคยเห็นน้องอ๊ะอาย พี่น้องบางคนก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เห็นได้ใกล้ชิดกับอีหล่าน้อยนะคะ เนี่ย ท่านนี้ท่านบอกว่าสุดยอดเลย คนเก่งตัวนิดเดียว ความสามารถเยอะจริงๆ ว่าซั่นพี่น้อง สำหรับแฟนคลับ FC นะคะ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจสำหรับแฟนคลับ FC ที่แสดงความคิดเห็นนะคะว่ามันเป็นอะไรที่หลายๆ คนต้องตราตรึง เพราะว่าเก่งความสามารถของน้องอ๊ะอายพี่น้องคะ อ๊ะอายนี่บ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ที่ใดนะคะพี่น้องคะ ได้รับน้องอ๊ะอายแล้วนะคะ ต้องยกให้เลยค่ะ ในความสวยความออร่าของนาง คือเบิ่งบ่อยากละสายตาออกจากนางเลยพี่น้อง ช่วงนี้แฮ่งเริ่มโตเป็นสาว เห็นขึ้น เห็นความโตวันโตคืนของน้องขึ้นทุกวันพี่น้อง แล้วการสร้างนะคะ สร้างแต่งหน้าของอีหล่านะคะ ต้องยอมรับว่าเปลี่ยนลุคเปลี่ยนแบบให้อีหล่า บ่ว่าสิเป็นลุคใด บ่ว่าสิเป็นแบบใด ชุดใด อ๊ะอาย สกุณาพรคือเอาอยู่หมดพี่น้อง และความสามารถบ่เคยซ้ำแบบ นี่คือเสน่ห์ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรที่แม่ๆ แฟนคลับ FC ต่างก็หลงรัก เพราะว่าอีหล่าน้อยสิมีพรสวรรค์ในโต พรสวรรค์ในตัวของอ๊ะอายก็คือ ทุกสถานที่ทุกหม่อง อีหล่าที่สิมีมุกเล่นแบบบ่ซ้ำแบบพี่น้อง เป็นความสดใส เป็นความแบบเขาเอิ้นเสน่ห์พี่น้อง คนที่ได้เห็นการที่อีหล่าเล่นสดๆ บนหน้าเวทีน่ะ แล้วเป็นอีหยังที่น่ารัก ทำให้แม่ๆ ที่ได้เห็นน่ะ หลายๆ คนก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นความสดใสน่ารักอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นเสน่ห์ในตัวของอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ที่บ่มีผู้ใดคือ เพราะว่าอีหล่าเป็นโตของเจ้าของ คิดได้อันใดหรือว่าความสามารถปิ๊งออกมาตอนใด อีหล่าก็แสดงออกมาให้พี่น้องได้เห็นโดยที่แบบว่าบ่เกร็ง บ่มีความแบบว่าเกร็งไผจั่งซี้แหมพี่น้อง คืออีหล่าแบบว่าแสดงออกมาถึงความมีเป็นสปิริตของโต เป็นสปิริตของตัวน้องเองที่สามารถถ่ายทอดออกมาให้แฟนคลับ FC ได้เห็นถึงความน่ารักหรือความสามารถหลากหลายที่อีหล่าคิดออกมาเอง แสดงเอง บางครั้งบางคราว ทางด้านย่านุเพิ่นยังรับมุกหลานบ่ทันพี่น้อง เพราะว่าอีหล่าน้อยเป็นอีหยังที่เร็วมาก มันเร็วจริงๆ สำหรับเด็กคนนี้นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์ได้นำความปังของเสียงวิหคค่ะ ที่บอสนกพงศกรได้นำคาราวานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุดรงานทุ่งศรีเมือง ได้รับการต้อนรับจากแม่ๆ แฟนคลับ FC แน่นเลยพี่น้องค่ะ มื้อคืนแน่นอาญะพี่น้อง คนเยอะมากสุดสายหูสายตา เป็นภาพเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆ นะคะ สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ แล้วมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์นำเรื่องราวของเสียงวิหคนกพงศกร มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ